สวัสดีครับวันนี้อยู่พี่เสือพาปั่นนะครับผม วันนี้อยู่กับเกมมวยไทยนะครับผมค่าย พี จี นะครับดูตารางการจ่ายก่อนเลยนะครับผม ก็จะมีดีสุดก็เป็น Y นะครับแล้วก็ลองมาก็เป็น มวยฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงิน นี้ทุนมาร้อยเดียวนะครับผม กด bet สองแบ็กสิบหมุนก่อนไปเปิดเทอร์โบ ลองก่อนลองก่อนนะผม เรายังไม่รู้นะ เกมมีต้อง scatter สามตัวป่ะ เอ้า เอ้า เข้าเฉย งง ผมงงเลย อ่า ต่อยกัน อ๋อ จะเป็น combo ล็อกป่ะ โอเค วายล็อก จะเป็น combo Y นะผม อ๋อ ผมว่าน่าจะแบบตัวใดตัวหนึ่งที่หล่นมา ก็จะเป็น Y นะครับผม อ่า คิวจ่ายไป เนี่ยครับ อ๋อ เข้าใจละ อ๋อ นี่ไง ตกมาอีกตัวละ ได้ Y อีกตัว อ๋อ มันมีคูณไหมอ๋อ ไม่มีเหรอ ได้มาหกสิบบาท เพิ่ม bet หน่อย เพิ่ม bet หน่อย จะไปสิบหมุน bet ห้า ไป ฮึบ เจมา ฮึบ ฮึบ เจมาอีก ฮึบ โอ้โห สองตัว ฮึบ อืม สิบเอ็ดบาทนะครับผม มา ไหลไป ไหลไป เจมา ไหลไป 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 เอ้า สองตัวนะผม อ๋อ มันก็จะเป็น Y อย่างงี้ มันไม่ใช่ combo อ๋อ ถ้าไม่ใช่ใน feature นะครับผม ลด bet หน่อยมา ไป ไป โอเค เคมา โอ้รอบนี้ไม่จ่าย อุ้ย scatter สองตัว สิบสองบาทนะ scatter มาบ่อยจังเนี่ย สองตัวอีกแล้ว ถือว่ามาบ่อยนะผม อ่า วายสองตัว โอเค วางสวย อ่า โอเค จะเข้าให้เราอีกไหม bet สามอีกสักสิบหมุนปะ ฮึบ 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 ยังไง โอ้โห เหลือห้าสิบบาทแล้วอะ โอ้วันนี้ทุนมาร้อยเดียวนะอุ้ยอ๋อ เข้านะผม อ๋อ ตอนเข้ามันจะมีเสียงกรรมการพูดด้วยนะครับ <laughs> อ่าวายมา นี่ <coughs> คอมโบวายมาแล้วก็วายนะผม โอเค วางสวยอยู่ วางเลยหลอกไป อุ้ย โอ้โห วายสี่ตัว อุ้ย รอบนี้ดีนะครับ เข้ารอบนี้ดีจัด วายสี่ตัวนะผม คือการันตีจ่ายแน่นอนนะผม เนี่ย จ่ายทุกดอก อืม จ่ายทุกดอก เฮ้ย ได้เฉยว่ะ กลับมา กลับมากำไรนะผม มาร้อยเดียวนะผม กดไป ไหลไป ไหลไป ไหลปุย หลุยไป เฮ้ย อย่าไหลไปดิ เขาแบบจ่ายเลยไหลอ่ะ ไม่ได้แบบเงินไหลอ่ะ อ่าวายมาช่องหนึ่ง โอเค ล่างบน ฮึบ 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 ฮึบผม ฮึบ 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 ยังไง ลดเบ็ดหน่อย สามดีกว่า เหลือร้อยเดียวละ ไป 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 เฮ้ย จ่ายทุกดอกเลยวะ โอ้โห พอบอกจ่ายทุกดอกมันไม่จ่ายเลยวะ <laughs> สงสัยต้องไม่พูดละ เหมือนมันได้ยินอะ โอเค วายมาสิบบาท ฮึบ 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 จ่ายหน่อย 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 ฮึบ ฮึบ ชกหน่อย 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 โอเควายมา อ๋อ แถวแรก โอ้โห สองตัวอีกอะ มาสามเลย มาสามเลย ไม่ใช่สามตัวแบบนี้ ขอ scatter ได้ไหม ฮึบ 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 โอ้โห ผมว่าโดนละ เอ้ย อาจจะพลิกเกมแล้วแบบเมื่อกี้นะครับผม scatter อาจจะมา ฮึบ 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 อ่าวายสองตัว อ่า คิวไป อุ๊ย โอ้โห เนี่ยสองตัว ทำไมไม่มาสามอ่ะ ไม่จ่ายนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พี่เสือด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นี่ไม่แนะนำให้เล่นตามนะผม เล่นดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ เพื่อความบันเทิง โอ้โห ผมว่าโดนว่ะ เหลือสิบบาทแล้วนะครับผม สิบสอง อ่ะ เก้า โอเค อ่า ได้อีกสามที อ๋อ สามทีนี้จะว่าวไหม เอา อ่าวายมา อ่า จ่าย เอาว่าวไหม โอเค ว่าวครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ